ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก เจ้าหญิงโรหิณีเป็นโรคผิวหนัง โกทังชะเหวิปชะเหยะมานัง สัญโยชนัง สัพพมติกะเมยยัง ตังนามะรูปัสสมิมัสสัจฉะมานัง อกินจนัง นานุปตันติทุกขา พึงละความโกรธละขาดความถือตัว ก้าวล่วงกิเลสที่ผูกมัดทั้งปวง ความทุกข์ย่อมไม่ตกถึงบุคคลผู้ไม่ข้องอยู่ในนามและรูป เป็นผู้หมดกิเลสเครื่องกังวล ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องเจ้าหญิงโรหิณีเป็นโรคผิวหนัง พระอนุรุทธเถระ ลูกอาของพระพุทธเจ้า ศักดิ์เป็นน้องชายพระพุทธเจ้า เช่นเดียวกับพระอานนท์และภิกษุ500รูป เดินทางมาพำนักในนิโคธาราม กรุงกบิลพัส พระญาติทราบแล้ว พากันมาหา ขาดแต่เจ้าหญิงโรหิณี ผู้เป็นน้องสาวของท่านเท่านั้น พระเถระจึงถามว่าเหตุใดโรหิณีจึงไม่มา พวกญาติตอบว่าเพราะนางอาย เพราะเกิดเป็นโรคผิวหนัง ท่านขอให้คนไปเชิญพระนางมา เมื่อมาแล้วก็สนทนากัน พระเถระแนะนำให้ขายเครื่องประดับแล้วนำทรัพย์ที่ได้มาสร้างอาสนะศาลา โรงเป็นที่ฉันหอฉัน พระนางทรงตกลงที่จะทำตามนั้น พระเถระขอให้พระญาติช่วยกันดำเนินการ โรงฉันสร้างเป็น2ชั้น เมื่อชั้นบนทำเสร็จ พระเถระก็แนะนำให้พระนางหมั่นปัดกวาดเช็ดถู ตั้งน้ำใช้น้ำฉันไว้ พวกภิกษุก็มานั่งฉันที่ชั้นบน พระนางก็มาทำกิจอย่างนี้ทุกทุกวัน ก่อนที่พวกช่างจะสร้างพื้นชั้นล่างเสร็จ พระนางก็หายจากโรคผิวหนัง ขณะกำลังกวาดพื้นนั่นแล ในวันถวายอาสนะศาลาพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน พวกพระญาติได้ถวายภัตตาหารแก่พระองค์และภิกษุสงฆ์ โดยที่พระนางมิได้เสด็จมาถวายเอง เสวยเสร็จแล้วตรัสให้เรียกตัวนางเข้าเฝ้า ตรัสถามว่าเหตุไรเธอจึงไม่มา ทูลว่า หม่อมฉันเป็นโรคผิวหนัง จึงไม่อยากพบใครๆ แม้จะรู้ว่าหายแล้ว แต่ก็ยังไม่มั่นใจพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าเธอเป็นโรคผิวหนังเพราะกรรมที่เธอทำไว้ พระนางจึงทูลขอให้ตรัสเล่าให้ฟังด้วย พระพุทธเจ้าตรัสเล่าบุพกรรมว่า พระนางโรหิณีเคยเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าพาราณสี ผูกความอาฆาต นางฟ้อนคนหนึ่งของพระราชา จึงแอบนำลูกเต๋าร้าง หมามุ่ย ไปโรยบนที่นอนและเครื่องใช้ต่างๆของนางฟ้อน ทำให้นางฟ้อนเกิดอาการคัน เกาแล้วผิวหนังเกิดเป็นตุ่มมากมาย ทุกข์ทรมาน บัดนี้อกุศลกรรมนั้นเป็นเหตุให้เธอเป็นโรคผิวหนัง ตรัสสอนว่า ความโกรธ ความริษยา แม้เล็กๆน้อยๆ ก็ไม่ควรให้เกิดขึ้น แล้วตรัสภาษิตนี้ โกทังชะเห วิปชะเหยะมานัง สัญโยชนัง สัพพะมติกะเมยยัง ตังนามะรูปัสสมิมัสสัจฉะมานัง อกินจนัง นานุปตันติทุกขา พึงละความโกรธละขาดความถือตัว ก้าวล่วงกิเลสที่ผูกมัดทั้งปวง ความทุกข์ย่อมไม่ตกถึงบุคคลผู้ไม่ข้องอยู่ในนามและรูป เป็นผู้หมดกิเลสเครื่องกังวล จบพระพุทธดำรัสพระนางโรหิณีดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล และมีผิวพรรณประดุจทองคำทีเดียว อธิบายพุทธภาษิตพึงละความโกรธทุกๆอาการเช่นโกรธเพราะเขาเคยทำร้ายเราไว้เป็นต้น พึงละมานะเจ็ดเช่น ถือตัวว่าเราดีกว่าเขา เขาด้อยกว่าเราเป็นต้น สังโยชน์คือกิเลสเครื่องผูกมัดมี10เช่น กามราคะสังโยชน์เป็นต้น ผู้ยึดถือนามรูปว่ารูปของเรา เวทนาของเรา เมื่อนามรูปแตกไปก็ย่อมเศร้าโศกเดือดร้อน เรียกว่าผู้ข้องอยู่ในนามรูป ส่วนผู้ไม่ยึดถือชื่อว่าผู้ไม่ข้อง ทุกข์ทั้งหลายย่อมไม่มีแก่เขา เพราะเขาไม่มีกิเลสเป็นเครื่องกังวล คือไม่มีราคะเป็นต้น ต่อมานางทิวงคตแล้วเกิดเป็นเทพธิดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ คติธรรมความรู้ โรคผิวหนังที่มีสมุฏฐานจากอกุศลกรรม เมื่อรักษาด้วยยาไม่หาย ก็ลองรักษาด้วยการทำบุญ เช่น การขวนขวายทำความสะอาด สถานที่นั่งฉันของท่านผู้มีศีล